หนูดีมันด้วยจ้า
เด็กๆวันนี้วันสงกรานต์เราจะเล่นน้ำใช่ไหม เราจะสาดน้ำคนผ่านไปมาแถวนี้ เฮ้ยแต่ว่าพี่ดีทำไมน้ำพี่ดีทำไมมันเป็นสีนี้อ่ะพี่ดีเอาน้ำมาจากไหนอะลูก
อ๋อหนูเห็นน้ำสีเหลืองเป็นน้ำคลองอยู่หน้าบ้านค่ะและหนูก็เลยเอามาเล่นน้ำเห็นว่ามันน่าจะสนุกค่ะ
หนูดีเอาน้ำคลองมาเล่นวันสงกรานต์เหรอ
ใช่ค่ะเห็นน้องบ่นว่าอยากเล่นน้ำ
อุ้ยมันมีว่ามันไม่ได้นะเนี่ยไม่เอาไม่เอาดีกว่าไม่เล่นหรอกดูสิมันอันตรายเกินไปนะเนี่ยไม่รู้ว่าเล่นไป จะเป็นยังไงบ้างใช่ไหม
กิน มาไม่ได้ต้องกิน
กลิ่นก็เหม็นด้วยอ่ะไม่รู้น้ำอะไรเนี่ยจะเป็นโรคฉี่หนูหรือเปล่าไปปะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา หนูดีเดี๋ยวพาน้องขึ้นมาเลยนะมันมีจะเข้าไปตากผ้าก่อนเนี่ยฝนเหมือนจะตกแล้วรีบพาน้องเข้ามานะเดี๋ยวโดนน้ำสกปรกไปจะเป็นอย่างอื่นไปมันมีเข้าไปแล้วนะ ลืมนะ
น้องๆไม่ต้องไปเชื่อหม่ามีหรอกเราก็เล่นน้ำให้เยอะๆเลยสงกรานต์ทั้งทีมีแค่3 วันเองเล่นให้เต็มที่เลยไอ้เอาไปดิเอาไป เหนื่อยแล้วนะ อย่าเรามาสาดน้ำคนที่เดินผ่านไปผ่านมากันดีไหมน้องนาย
ดี
งั้นไปเจออุปกรณ์กันค่ะ
โอ้ วันนี้มันสงกรานต์ดูสิโหคนเล่นน้ำกันเต็มไปหมดเลยอะตรงนั้นก็มีบ้านนั้นก็เล่น ไปเล่นกับเด็กๆหน่อยดีกว่าวันสงกรานต์ ไปไปไป
โอ้ยนั่นไงมีลูกคนนั้นเดินมา
โอ้เด็กๆเล่นน้ำสงกรานต์กันเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะคุณลุง
โอ้ น่าสนุกจังเลย
ขอหน่อยขอฉีดน้ำหน่อยนะ
ได้สิสงกรานต์โอ้ โอ้ สนุกจังเลยโอ้โห โอ้โหเปียกกันไปหมดเลย โอ้โห โอ้เย็นเย็นเย็น โอ้โห สงกรานต์มันต้องอย่างนี้ โอ้ เย็นชื่นใจจริงๆเลย
เย็นมากเลยใช่ไหมคะคุณลุงงั้นเอาอีกครั้งหนึ่งไปเลยค่ะ
โอ้โห สดชื่นมากเลยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้แสบ แสบตา อุ้ยแสบตาอุ้ยมองอะไรไม่เห็นเลย โอ้ยร้อนแสบตาโอ้ยร้อนโอ้ย แสบตา
เกิดอะไรขึ้นน่ะพี่ดีเสียงดังไปถึงในบ้านเลยอะ
หนูเห็นคุณลุงเดินผ่านมาก็เลยเอาน้ำสาดใส่
อ๋อเอาน้ำสาดใส่ใช่ไหม แล้วหนูเอาน้ำอะไรละสาดใส่คุณลุง เฮ้ย น้ำสกปรกนี่หรออุ้ยตายแล้วพี่ดีแสดงว่าคุณลุงคนนี้เขาจะต้อง
แสบตาแสบตา
อุ้ยแสบตาด้วย
แสบตา
อุ้ย คุณลุง
โอ้แย่แล้ว
คุณลุงคุณลุงใจเย็นๆนะคะ
พา ไป เลย
อ่ะไปเลยอ่ะ
พา
หนูดี
ไปหาหมอ
หนูดีพาคุณลุงไปหาหมอเร็ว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 รีบพาคุณลุงไปหาหมออุ้ยจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ไปหาหมอ โอ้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 
โอ้ยพี่ดีน้องนายดูสิคุณลุงอ่ะเจ็บตามากเลยดีนะโชคดีมากเลยพี่ดีที่คุณหมอน่ะบอกว่าเดี๋ยวปิดตาอีกสัก3-4 วันใช่ไหมคุณลุงแล้วเดี๋ยวก็ล้างแล้วก็จะหาย
ใช่ ใช่
ถือว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก
ดีนะเนี่ยที่ตาไม่บอด
ใช่แล้วดูสิ
ถ้าบอดแล้วลุงกลับบ้านไม่ได้เลยเนี่ย
ใช่แล้วถ้างั้นคุณลุงคนนี้ต้องกลับบ้านไม่ได้แน่เลย
เออ ใช่ทำงานก็ไม่ได้นะ
พี่ดีดูสิเห็นไหมมามีบอกแล้วว่าอย่าไปเล่นเอาน้ำสกปรกมาเล่นทำให้คนอื่นเดือดร้อนหมดเลย
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ถ้าเราจะสาดน้ำอ่ะเราต้องสาดน้ำที่สะอาดเข้าใจไหมน้องนาย
แบบนี้
ใช่แล้วเราต้องสาดน้ำที่สะอาดแบบนี้ไม่ให้เกิดอันตรายกับคนอื่นนี่
โอ้ ยโอ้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 ย
<laughs> โอ้ยโชคดีจริงๆจำไว้นะคะพี่ดี
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
ค่ะ ต่อไปนี้หนูจะไม่เล่นน้ำสกปรกอีกแล้วค่ะ ทีหลังจะเอาน้ำสะอาดมาเล่นนะคะมามี
ใช่แล้วพี่ดีโชคดีนะคุณลุงอ่ะก็ไม่เอาเรื่องเราต้องขอโทษคุณลุงจริงเลยนะคะขอโทษนะคะคุณลุง
โอเค
โอ้ยขอโทษค่ะ โอ้ย
ระวังระวังนะลูกนะ
ค่ะ
อาจจะไปเล่นน้ำสกปรกแบบนี้อีกแล้วก็อย่าไปฉีดเข้าตาใครอีกนะลูกเดี๋ยวเขาจะตาบอดโอ้ยเจ้็บ
โอ ยถ้างั้นคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆเพื่อนก็จำไว้นะคะว่าอย่าเอาน้ำสกปรก
จ้า ตัวมันต้องไม่ตัว
มาสาดใครแบบนี้ในวันสงกรานต์นะคะ
จ้า
ไม่ดีเลยเพราะว่าอาจจะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนแบบคุณลุงคนนี้ก็ได้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้
ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามตรงช่องหนูดีทีวีตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย